มันแทบจะได้กล้ามเนื้อทั้งหมดตรงนี้อยู่แล้วนะครับนี่ไงนะครับแล้วได้ออปปีได้ท้องบนแล้วก็ท้องล่างด้วย ถือว่าเป็นท่าท้องที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ Bestfitt นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ Six Pack Workout นะครับอยู่บ้าน 5 ท่านะครับก็คือการฝึกหน้าท้อง 5 ท่านะครับอยู่บ้านนะครับผมนะเป็น 5 ท่าที่แบบผมเนี่ยค่อนข้างใช้บ่อยมากนะครับผมนะแล้วการเล่นท้องส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเล่นเป็น body weight ซะส่วนใหญ่นะครับแทบจะไม่มีน้ำหนักฝึกเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าเน้นการฝึกบ่อยนะครับเน้นการ control กล้ามเนื้อให้ดีสำหรับวันนี้นะครับ 5 ท่าที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับผมนะเพื่อนๆนะครับสามารถฝึกได้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเจอท่าแรกก่อนนะครับเดี๋ยวชื่อท่านะครับเดี๋ยวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูท่าแรกเป็นท่า crunch นะครับซึ่งจะเป็นเน้นแบบช่วงท้องด้านบนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตท่าละ15 ครั้งนะครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับส่วนใหญ่ผมจะฝึกท้องเนี่ย ต่อท่านะครับประมาณ 3-4 เซตต่อท่านะครับและถ้าเกิดฝึกเป็น body weight ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นหมดแรงนะครับ 20-30 ครั้งต่อเซตแล้วแต่คนเลยนะครับผมนะเอาง่ายๆครับเวลาฝึกทุกท่านะครับต่อเซตนะครับกี่ครั้งไม่รู้นะครับเน้นหมดแรงจริงๆนะครับแล้วก็เน้นการ control กล้ามเนื้อไม่ว่าเราจะเกร็งขึ้นหรือว่าคลายลงนะครับทุกจังหวะนะครับเราจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อท้องเนี่ยทุกจังหวะนะครับจริงๆทุกมัดกล้ามเนื้อเวลาเราเกร็งเนี่ยนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องเกร็งกล้ามเนื้อนั้นแทบจะทุกเสี้ยววินาทีเลยนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไปเจอท่าแรกก่อนใช้มือแตะหูคอนะครับตามองบนเกร็งท้องตลอดผลักอกขึ้นมานับ15อันนี้คือท่าแรกนะครับเน้นท้องบน นะครับก็เดี๋ยวนะครับจะไปแนะนำท่าที่2เลยนะครับท่าที่2ก็จะเป็น reverse crunch นะครับเป็นท้องล่าง นะครับผมนะครับก็จะฝึกหมดแรงเหมือนกันนะครับ 4-5 เซต reverse crunch เนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยนะฮะ ผมจะยกก้นกระดกขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อพับท้องด้านล่างเนี่ยขึ้นมาหาช่วงบนนะครับ โอเค หรือว่าเราจะฝึกแบบงออกเนี่ยขึ้นไปแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะงออกขึ้นมาเนี่ยค้างไว้ตลอดนะแต่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเวลาเกร็งขึ้นมาเนี่ยจะโดนคอไหมนะแต่สำหรับผมเนี่ยฝึกมาจนไม่เจ็บคอแล้วนะครับผม นะก็ แต่ถ้าเกิดใครเจ็บคอวางคอไว้กับพื้นเลยนะแต่ผมต้องการแบบ งอช่วงอกขึ้นมาเพื่อให้ท้องเนี่ยมันทำงานหนักมากขึ้นนะครับโอเค นะจริงๆแทบจะไม่ต้องเล่นท้องนะครับแค่มา ถ่ายวิดีโอใน YouTube เนี่ยเล่นท้องให้เพื่อนๆดูเนี่ยแทบไม่ต้องเล่นละนะครับส่วนท่าที่3นะครับ ผมจะเล่นเป็น bicycle crunch นะครับ นิ้งสลับไป ต้องใช้แบบการ เกร็งกล้ามเนื้อพอสมควรนะครับเวลาเราฝึกท่านี้จะได้แบบช่วงแบบกล้ามเนื้อ oblique นับตรงด้านข้าง นะครับซึ่งเวลาผมฝึกเนี่ยก็ค่อนข้างฝึกบ่อยเหมือนกันนะครับเพราะกล้ามเนื้อด้านข้างเนี่ย นะเวลามันแข็งแรงมันทำให้แบบ มันมี ลาย11เขาเรียกว่าร่อง11กันนะ ครับเพิ่งรู้เหมือนกัน ท่าที่4นะครับก็จะเล่นเป็นแบบ bicycle crunch กันนะครับก็คือเป็นแบบเป็นคอร์สนะครับ แตะ ปลายเท้านะครับซ้ายขวาจริงๆท่านี้ผมเล่นบ่อยมากที่สุดในบรรดาทุกท่าเลย นะเพราะผมรู้สึกว่า เวลาเราคอร์สเนี่ยมันแทบจะได้กล้ามเนื้อทั้งหมดตรงนี้อยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วได้ oblique ได้ท้องบนแล้วก็ท้องล่างด้วยนะเป็นท่าที่แบบผมแบบฝึกเป็น superset กับแบบเวลาเราเล่นอกแล้วเรามา cross เล่นอกแล้วเรามา cross นะครับผมถือว่าเป็นท่าท้องที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเลย ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับผม ท่านี้นะครับ เราต้องเกร็งนะครับเกร็งช่วงบนของลำตัวเนี่ยเกร็งช่วงอกเนี่ย ขึ้นมานี้ตลอดเวลานะครับแล้วเกร็งค้างไว้นะครับเกร็งท้องค้างไว้ นะครับ แล้วให้เรามือเนี่ยเหยียดตึงเนี้ยแล้วค่อยๆแตะตรง บริเวณส้นเท้านะครับผมนะ แตะนะครับไปกลับนับ1นะครับ 15-20 ครั้งนะครับจริงๆท่านี้ถ้าเกิดเราเกร็งดีๆนะครับแบบโคตรโดนนะครับช่วงแบบท้องล่าง นะครับ นะฮะ จริงถ้าเกิดเราเกร็งกล้ามเนื้อได้เนาะเฉพาะจุดได้เราทำอะไรท้องมันก็เกร็งอยู่แล้วดู เกร็ง เกร็ง เกร็งกล้ามเนื้อ นะครับเราเกร็งกล้ามเนื้อท้องได้เนี่ยเอวเล็กไปเป็นนิ้วเลยนะครับ นะเดี๋ยวดูเกร็ง เกร็งเบาลงบอก เป็นไง ลงไหมลงไหม
ชัดมาก
ลงไปอีกนิ้วหนึ่ง ท่านี้นะครับเป็นท่าฝึก5ท่าที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับอยู่บ้านไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับไปฝึกกันนะครับจริงๆท้องเนี่ยผมจะแบบแทบจะเล่นแบบวันเว้นวันเลยนะครับผมนะก็นะครับยังไงแบบฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมนะฮะฝาก Facebook ฝากเพจฝาก IG ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ